ครับผมสวัสดีนะครับผมนะฮะก็วันนี้เราอยู่กับช่องเด็กบนดอยกับเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะครับผมนะ โอเคนะผมก็คลิปนี้มีน้องคนหนึ่งนะผมคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ สองเข้าไปคีบตุ๊กตาหน่อยแบบนี้นะครับผมเนาะก็มันจะมี quest ให้ทำตรงนี้นะพี่ไม่รู้ว่าถึงด่านที่เท่าไหร่เนาะถึงจะมีแบบ เข้าไปคีบตุ๊กตาได้แบบนี้นะผมเนาะนี่ฮะตอนนี้จุดสีฟ้าๆของผมได้หายไปแล้วนะนี่ตอนนี้ก็อยู่ระดับที่ทอง3กำลังทำตัวนี้อยู่นะครับคะแนนอาหารนี้กันอยู่นะผมวิธีเข้าไปคีบตุ๊กตานะผมเนาะให้เรามาที่แบบนี้นะให้เราเลื่อนปัดลงมาให้เราไปหน้าร้านของเราก่อนอะแบบเนี้ย ให้เราไปแบบนี้นะแล้วก็ขยับลงมาครับผมขยับไปทางซ้ายอ้าวขยับไปทางซ้ายนิดเดียวพอเนาะนิดเดียวนิดเดียวแบบนี้แล้วก็จะเห็นตู้แบบนี้นะฮะ ให้เราคลิกเข้าไปในจุดนี้ได้เลยนะครับผมนะโอเคนี่ครับผมมันจะมีแบบนี้นะ วิธีการคีบตุ๊กตานะผมเมื่อเรากดเริ่มเกมแล้วเพชรของเราจะหายไป10เพชรนะฮะนี่ฮะจับตุ๊กตาแบบเนี้ย ถ้าเราเข้าไปในเกมแล้วให้เราคีบได้เลยนะก็คือจับเลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะผมวิธีการคีบตุ๊กตาแบบว่า ให้ได้ตลอดแบบนี้นะผมมาพร้อมแล้วไปเลยเนี่ยให้เรากดเลยนะ กดเลยนะผมนี่ฮะกดเลยไม่ต้องรอให้มันหมุนนะฮะนี่ แบบนี้เลยแต่เราต้องรออยู่นะต้องรอจังหวะนิดหน่อยนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะเก็บให้หมดเลย ไอ้พวกนี้เก็บให้หมดเลยนะเพราะว่ามันไม่มีมันเราได้สแตมอยู่แล้วเนาะเราจะได้คูปองที่ข้างบนเนี่ย สถิติที่เคยทำได้ก็400เท่าไหร่นะ440หรือเปล่านี่ฮะ โอเคคีบให้หมดเลยนะฮะนี่ แบบนี้เองนี่ ซึ่งเราจะทันอยู่แล้วนะไอ้พวกเนี้ย เราจะคีบโอ้ผิดพลาดแล้วฮะรอบนี้โอ้โหตายแล้ว ทำไมฮะเอาตัวใหญ่ๆให้ได้ก่อน ตัวใหญ่ๆนี่แต้มเยอะนะ แต่เมื่อมาถึงจังหวะแบบนี้แล้วเราก็เอาให้หมดก่อนก็ได้นะฮะ นี่คีบลงมาโดนครับยังไงก็โดน นี่ มา ตัวสุดท้ายแล้วคือเวลาเหลือเฟือมากเลยนะฮะนี่เวลาเหลือเยอะนะฮะผมนี่ ได้กี่แต้มเอ่ยรอบนี้ได้346แต้มนะครับผมเนาะก็กดยืนยันนะฮะถ้าจะเล่นต่อก็กด ที่ตู้เนี่ยใหม่รอบนึงนะแล้วก็ เพชรของเราจะหาย10เพชรนะครับผมเนาะก็จะมี2รูปแบบด้วยกันผมคิดว่าจับตุ๊กตานี่น่าจะง่ายสุดแล้วนะไอพิดดูเนี่ยเราต้องจำอีกนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาจับตุ๊กตาอีกรอบนึงนะผมก็คือถ้าเราคลิกเข้าไปแล้วก็คือกดได้เลยนะฮะอ้าวเฮ้ยนี่ รอบนี้จะเอาให้หมดให้เร็วๆเลยนี่ นี่ แบบเอาให้เร็วที่สุดเลยนะฮะดูนะฮะ นี่กดเลย ขึ้นไปปุ๊บก็กดปั๊บเลยนะฮะไม่ต้องรอฮะ นี่รอบนี้จะได้สแตมป์กี่ดวนนะฮะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าถ้าเรา บางทีก็ได้น้อยบางทีก็ได้เยอะแบบนี้มันเกี่ยวกับอะไรโอ้นี่ผมผิดพลาดไปแล้ว1ครั้ง เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะรอบนี้คิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะอ่ะ รอก่อน ฮึด300ได้400ละ ดูนะฮะ นี่394แล้วโอ้โห440คอนดาวอันนี้1วันเนี่ยจะเล่นได้แค่5ครั้งนะผมอันนี้ผมเล่นไป2ครั้งแล้วก็นี่ เราก็จะได้ไอ้ตัวนี้มานี่สแตมป์พวกเนี้ยเราก็สามารถมาแลกเปลี่ยนได้นะเพราะเนี้ยกดที่แลกเปลี่ยนครับผมเพื่อที่จะไปเอาไปฝึกฝนพนักงานของเราหรือว่าเอาไป อัปเกรดอาหารคิดเมนูใหม่ๆนะครับผมเนาะคิดเมนูใหม่ๆแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราแลกก่อนนะ อ่ะสัก10อันแล้วกัน อ่ะโอเคตอนนี้ผมมี10นะตอนนี้นี่ครับผมเราจะกดบวกตรงนี้ก็ได้นะหรือว่าจะซื้อต่อเนื่องแบบนี้ก็ได้นะครับผมเนาะมา จากนั้นเราไปคิดค้นครับผมคิดค้นนี่10ครั้ง ถ้าเรามี10เหรียญแบบนี้ก็กดไว้เลย10ครั้งนะผมอ่ะ เดี๋ยวเราจะผ่านด่านไปด้วยกันหรือเปล่าคะแนนอาหารได้24ครับผมโหอันนี้ไม่ได้เลย เมนูใหม่ๆก็เราก็ต้องไปอัปเกรดนะอัปเกรดเดี๋ยวเราก็จะได้คะแนนอาหารมากขึ้นแล้วก็ จะทำให้เราแบบผ่านด่านได้เร็วขึ้นนะฮะดีครับผมตอนนี้นี่ ตัวเนี้ย ใกล้จะผ่านแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดอาหารก่อนเงิน2 ล้านของเราจะผ่านได้หรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เมื่อกี้ที่คิดใหม่ๆก็ส่วนมากเมนูพวกนี้มันไม่ค่อยอะไรนะไม่ค่อยแพงฮะ เดี๋ยวดูก่อนนะ5ดาว4ดาวเนี่ย เมนูใหม่ๆที่เข้ามาเดี๋ยวเราอัพก่อนนะ อัพให้ถึง5ดาวเลยฮะ นี่แบบนี้ คะแนนอาหารคือจะได้น้อยมากเลยนะ ได้น้อยแต่เราก็ต้องทำอัพทุกเมนูอ่ะเนาะ เพื่อที่จะเวลาขายจะได้ เยอะๆ เดี๋ยวเราไปคิดค้นเมนูใหม่ๆอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะผ่านไปด้วยกันนะผมนะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไปด้วยกันได้หรือเปล่านะ นี่ฮะ โอเคหมดแล้ว คิดค้นเมนูอันนี้คือแบบ น้ำซุปเลยนะผมน้ำซุปผมมีอยู่โอ้6อัน5อัน2อันสามารถคิดได้2รอบนะครับผมมาตอนนี้เราไปแล้วเท่าไหร่แล้ว 4,300 แล้วนะผมโอ้โหอีกนิดเดียวก็จะพันด่านแล้วนะผมเราจะไปเงินหนึ่งเราจะไปเงินหนึ่งแล้วนะโอเคมา โอเค คิดค้นนะผม คิดค้นป้อม นี่โอ้โหเอ้าไม่ได้คะแนนเหรอโอ้โหตายแล้วเอามาอีกรอบนึงฮะ นี่รอบนี้ได้แล้วนะฮะ48นะครับผมเราก็ไปอัพเมนูที่เราคิดมาเมื่อกี้นะฮะผมเนาะก็เบ็ดน้ำซุปนี่น้ำซุปจะอยู่ตรงนี้ เราก็อัพไปเลยนะฮะนี่ ก็ได้ไม่เยอะนะ เมื่อกี้2อันอีก1อันอยู่ไหนเอ่ย น่าจะเป็นเมนูอาหารหรือเปล่า มันจะอยู่ตรงนี้หมดนะผมก็ยังไม่ได้อัพเป็น5ดาวหมดนะฮะตอนนี้ก็ยังมี4ดาว3นี่โอ้ อัพไปนี้ดีกว่า เนี่ย น้ำจิ้ม ถ้าเราอยากจะ แบบได้ ไอ้พวกนี้เยอะๆก็เนี่ยแหละเมนูอาหารเหลือแต่เมนูอาหารเนาะด่านนี้คือยากมากเลยนะ เริ่มยากละ นี่คนจะเลิกเล่นก็เพราะว่ามันยากแบบนี้แหละนี่ 4,600 แล้วยังไม่ถึงเลย นี่ ตรงเนี้ยเนี่ย อัปเกรดอาหารแล้วก็คิดค้นสูตรใหม่ๆครับผมนะฮะเนาะ คิดโค้งก็คิดค้นตัวนี้ก็เราไม่มีแล้ว เราก็ยังเหลือไอ้ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวเราไปแลกเปลี่ยนตัวนี้แล้วมาคิดค้นใหม่ให้นะครับผมเนาะตอนนี้ผมมีสแตมเยอะอยู่นะ ไปแลกเปลี่ยนครับผม สัก10 20 อันแล้วกัน ดูนะฮะ20โอเคกดรัวๆนะฮะหรือว่าเราจะเลื่อนมาก็ได้นะ แต่เลื่อนมานี่มันไม่ขึ้นไอ้นี่ไง จำนวนให้เนาะมาโอเค คิดค้นเนาะ มาคิดค้น10เมนูเลยฮะ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คะแนนอาหารได้ละ คะแนนอาหารนี่ขึ้นยากมากเลยนะฮะ อีกรอบหนึ่งครับ เนี่ย หมดแล้วคะแนนอาหารของเราไป 4,600 โอ้ก็จะผ่านแล้วนะถ้าเราอัปเกรดคือผ่านแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมนี่ฮะ อาหารที่คิดค้นมาได้เมื่อกี้นี่1ดาวเนี่ยใช่เลยอัปเกรดเข้ามา อัปเกรดเข้ามา อัปเกรดเข้ามาน่าจะได้แล้วนะเดี๋ยวดูกัน อัปเกรดเข้ามา นี่นะฮะ นี่โอ้โหเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรไหมทันไหมฮะไม่ทันทันไหมทันอยู่เนาะตอนนี้เราผ่านด่านไปที่ เงินหนึ่งแล้วนะครับนี่ไง โอ้โหคือเงินหนึ่งคือโอ้โหดูฮะไอ้พวกนี้ไม่ยากหรอกอันที่หนึ่งเนี่ยอันนี้คืออัปเกรดซื้อสิ่งของเข้า ร้านของเราก็จะได้แล้วอันนี้คะแนนบริการเราก็ผ่านอยู่แล้วเนาะอัปเกรดพนักงานเนาะแล้วไอ้ตัวเนี้ยจะยากมากเลยนะฮะผมนี่ฮะตอนนี้ก็เราไปถึงเงินหนึ่งแล้วนะผมก็สามารถเปิดโรงละครโรงแสดงได้ละมาเดี๋ยวเรามาเปิดโรงแสดงกันนะฮะ อ้าว ดูนะฮะ โถการแสดงปกล็อกนะฮะผมก็จะใช้เงินอยู่ 380,000เลยนะครับผมเปิดปุ้ม เปิดมาแล้วเราก็ต้องซื้อของเข้าก่อนนะนี่กระเบื้องต่างๆพวกนี้ นี่ก็คือจำนวนเงินเสียอะไรนะ เสียไอเนี้ยก็คือ150คือจะเข้าในส่วนของจุดนี้นะนี่ไงสิ่งอำนวยความสะดวกนี่ครับเนี่ยผ่านแล้วแป๊บเดียวผ่านแล้ว อ่ะโอเค มาแล้วจำนวนเงินออฟไลน์ครับผมตอนที่เราไม่เล่นเกมก็1นาทีจะได้4เหรียญ4เหรียญแบบนี้นะครับมา อัปเกรดก่อนตอนนี้อัปเกรดให้เงินของเราหมดไปเลยนะ <laughs> อ้าวหมดแล้ว เปิดตัวนี้เราต้องเปิดให้หมดเลย นี่ เปิดโรงละครครับผมคงโถงการแสดงฉากที่1ฉากที่2เก้าอี้1เก้าอี้2นี่ฮะ นี่ยังเปิดไม่ได้ต้องไปที่เงิน1ครับผมถ้าจะไปที่โต๊ะที่3เนาะโต๊ะที่2แบบนี้เราเปิดแล้วโอเค ก็นี่จะประมาณนี้นะครับผมเนาะแต่ก็เนี่ย ลงแสดงครับผมก็จะมีน้ำมายากลมาเปลี่ยนหน้ากากให้ดูนะผมเดี๋ยวเราลองไปดูคลิปหน้ากันนะผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีนะผมเวลาที่เขามาโชว์แสดงให้ดูกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปคลิปตุ๊กตากันนะครับอ้าว อีกรอบหนึ่งนะครับวิธีการคลิปตุ๊กตาก็ให้เรามาที่หน้า ร้านของเราแล้วก็ขยับมาเล็กน้อยเราเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะฮะคลิปตุ๊กตาก็คือเข้ามาถ้าเราเข้าไปแล้วก็คือกดเลยนะโอ้โหกดผิดแล้วนะฮะไอเนี้ย มันต้องจามเนี่ย เนี่ยโอ้โหนี่คือแบบ ผมมองว่ายากนะ เพราะเราต้องจามเนาะ นี่ยากอยู่แล้วโอ้โห นี่สมองทำงานไม่ทันนี่ <laughs> อยู่ไม่ได้เลยนะ โอเคได้ละได้มาเท่าไหร่อู้อันนี้ได้เยอะนะ405เหรียญเลย รอบสุดท้ายในการจับตุ๊กตาของเราแล้วนะผมเนาะก็น่าจะหมดแล้วล่ะโอเค น่าจะหมด5วันต่อรอบแล้วนะผม ก็ เราไปถึงเงินหนึ่งครับผมส่วนมากเพื่อนๆในเฟซเขาก็บอกกันนะผมว่าถ้าใครไปถึงเงินหนึ่งก็จะท้อแล้ว <laughs> ขี้เกียจเล่นแล้วผ่านด่านไม่ได้แล้ว ก็มันเป็นเกมนะผมเราก็ต้องค่อยๆเล่นนะผมไม่ต้องรีบนะฮะ มาเมื่อไหร่ค่อยเล่นนะผมอย่าไป อดหลับอดนอนแล้วก็เล่นนะครับผม <laughs> โอเคมา คีบตุ๊กตาไปเรื่อยๆก่อนนะ นี่ จับตัวใหญ่สุดฮะ ตึ้ม โอ้เกือบกดละเกือบกดหน้าจอละ โอ้โหไม่โดนโอ้สายตาเอียนเลยฮะ สายตาเอียนเลยนะฮะ โอ้ผมคิดว่าน่าจะตอนนี้นี่ผมมีแต้ม448แล้วไม่รู้เกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับน่าจะเกี่ยวกับเลเวลหรือว่า เกี่ยวกับ รอบสุดท้ายแบบนี้หรือเปล่าเนาะนี่ฮะก็ตอนนี้ก็จับจับได้อยู่นะอีกรอบนึงนะหรือว่าเลเวลเราผ่านแล้วก็เลย เอายังจับได้นะฮะหรือว่าแต่ละเลเวล5ครั้งไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ละเลเวล5ครั้งนี้ไม่ใช่นะเพราะว่าผมก็เคยลองแล้ว1วันก็เลเวลเมื่อก่อนก็ ตอนที่อยู่ทันแดน3ก็จับได้แค่5ครั้งนะเนาะ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมานะผมถ้าคลิปตุ๊กตาไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ย ตัวใหญ่ติดแล้ว นี่ไง ก็เป็นเกมเล่นเพลินๆนะผมในการเปิดร้านอาหารอะไรต่างๆแบบนี้ผมคิดว่าเกมนี้ดีอยู่นะ เพราะเราไม่ต้องมาคอยนั่นแล้วก็คอยเสิร์ฟคอยคิด ไปเสิร์ฟให้โต๊ะต่างๆนานาแบบเนี้ยเกมที่แบบ ที่เคยเล่นมาก็แบบเราต้องไปเสิร์ฟเองต้องคิดต้องเช็ดตังอะไรแบบนี้เองมันไม่มีพนักงานบริการเหมือนเกมนี้ไงผมก็เลยมองเกมนี้ว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกอยู่นะโอ้ยยังจับได้อยู่นะ มันจับตุ๊กตาได้เรื่อยๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะหมดละแต่ก็โอเครอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วนะ <laughs> นะฮะนี่ โอ้โหไม่โดนอะไรฮะ รีบกดเกินนะฮะก็เลยไม่โดนอะไรเลย รอบนี้ไม่รู้ว่าจะเก็บหมดหรือเปล่า เหลือ50วิสุดท้ายแล้ว ต้องเก็บตัวใหญ่ก่อนอย่าได้แต้มเยอะๆนี่ เดี๋ยวเรามองดีๆแล้วก็เก็บตัวใหญ่ก่อนนะโอ้โหไม่ติดนะฮะ ไม่ติดตัวใหญ่นะ มาเก็บตัวใหญ่ก่อน โอเค จากนั้นเก็บตุ๊กตาต่อฮะ นี่สบายสบายครับสบายสบาย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะในการเข้าไปคีบตุ๊กตาต่างๆนานาเนาะนี่ฮะตอนนี้ก็ทำเรเวลต่อไปแล้วก็รับเหรียญนะฮะ อันนี้ก็รับ2เท่าตลอดเลยนะเพราะว่าผมจะรับ2เท่าก็ชิบหายฮะอันนี้ฮะ นี่รับ2เท่าก็ แล้วแต่ฮะคิดค้น นี่น้ำซุป ก็จะประมาณนี้ฮะลงละครโถการแสดงมาหรือยังเดี๋ยวดูก่อนนะฮะเอ้า ไม่มานะฮะไม่มายังไม่มา เดี๋ยวเรา โอเคเดี๋ยวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะ ลงคลิปอีกทีให้ดูกันนะผม จะประมาณนี้นะผมในคลิปนี้ผมแล้วท้ายที่สุดนี้ผมก็ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไว้ด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ